ข้อต่อไปเกี่ยวกับเรื่อง โลกอื่นโลกอื่น คำกล่าวหรือหลักการหลักเกณฑ์ที่ว่าตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเวียนว่ายตายเกิด ออกจากท้องแม่อยู่จนแก่เข้าโลงแล้วก็ตายแล้วไปเกิดนี่ เรียกว่าการเวียนว่ายตายเกิด การเวียนว่ายตายเกิดนี่ มี หลักเกณฑ์อย่างไรในพุทธศาสนา เรื่องเวียนว่ายตายเกิดในพุทธศาสนานะมีหลักเกณฑ์ว่าอย่างไร ไอ้เรื่องเวียนว่ายตายเกิดแบบที่ว่า จากท้องแม่เข้าโลงไปเกิดใหม่จากท้องแม่เข้าโลงไปเกิดใหม่นั่นนะ เป็นหลักที่เขามีอยู่ก่อนพุทธศาสนา เขาเชื่อเขาสอนกันว่ามีวิญญาณชนิดนั้นมาเข้าท้องมารดาอยู่จนแก่ ตายไปก็ไปเข้าท้องใหม่แล้วก็มา อยู่จนแก่แล้วก็ตายไปเข้าท้องใหม่ถ้าพูดอย่างนี้มันเป็นการพูดที่พูดกันอยู่ก่อนพุทธศาสนา ซึ่งเอาเรื่องทางร่างกายทางเนื้อหนังเป็นหลักคือเห็นอยู่ว่าเด็กคลอดออกมาแล้วอยู่จนตายไป ทีนี้มืดเป็นปัญหาไม่รู้ว่าตายแล้วจะไปไหนก็เลย บางพวกก็ว่าหายไปเลยบางพวกก็ว่ากลับมาเกิดอีก ทีนี้ไอ้ข้างพวกที่ว่ากลับมาเกิดอีกเนี่ยมันได้เปรียบมีคนรับถือมากเชื่อกันมากจนเชื่อกันเป็น เรียกว่าเป็นหลักทั่วไป มันก็มีพูดอยู่แล้ว มันก็เลยมีการ ทำบุญอุทิศให้คนที่ตายไปแล้ว นั่นการทำบุญอุทิศให้คนที่ตายไปแล้วก็เป็นของมีอยู่ก่อนพุทธศาสนา เป็นความรู้เป็น ความเชื่อหรือเป็นการปฏิบัติที่มีอยู่แล้วอย่างมั่นคง ในหมู่มนุษย์ที่นั่น ยุคก่อนพุทธศาสนามากระทั่งถึงยุคพุทธศาสนาก็ยังมีอยู่ ถือว่าคนเดียวตายแล้วเกิดแล้วเราก็ทำบุญอุทิศส่งไปให้คนที่ ไปเกิดนั้นได้ ที่พอพุทธศาสนาเกิดขึ้นในหมู่คนที่เชื่อถืออยู่อย่างนี้จะทำอย่างไร จะไปคัดค้านอย่างไร มันก็มีแต่ว่า จะต้องทำให้มัน เป็นที่ยอมรับได้หรือกลมกลืนกันไป สำหรับเรื่องตายแล้วเกิดเกิดเป็นคนคนแต่ละคนละคนนั่นมันสำคัญอยู่ที่ความคิด ความนึกความรู้สึก แม้จะเกิดมาจากท้องแม่แล้ว แต่ถ้ามันไม่มีความคิดนึกอยู่ในใจว่ากูเป็นกูกูเป็นตัวตนแล้วก็มันก็เหมือนกับไม่ได้เกิดมา นั่นเพียงแต่เกิดจากท้องแม่นั่นยังไม่ใช่ว่าเกิดโดยสมบูรณ์มันต้องเกิดเป็นความรู้สึกคิดนึกในตัวว่าตัวกู ตัวตนของกูก่อน เลยมา กำหนดกันที่ความคิดนึกรู้สึกว่าตัวกูเนี่ย เดี๋ยวเกิดขึ้นในใจเดี๋ยวหายไปจากจิตใจเดี๋ยวเกิดขึ้นในใจเดี๋ยวหายไปจากจิตใจ เป็นวันหนึ่งวันหนึ่งเกิดได้หลายชาติเกิดได้หลายชาติ ส่วนอย่างของเก่านั่นน่ะเกิดชาติหนึ่งก็กินเวลาตั้งนานตั้งนาน นี่เพียงวันเดียวของ คือว่าชาติเดียวภายในวันเดียวเกิดได้หลายหลายสิบชาติหลายร้อยชาติ เกิดเป็นความรู้สึกเป็นตัวตนขึ้นมาครั้งหนึ่งเรียกว่าชาติหนึ่งชาติหนึ่ง แล้วก็มันมีเหตุปัจจัยเนื่องกันให้เกิดความคิดว่าตัวตนในชั้นในครั้งหลังๆได้ มันสืบต่อกันโดยเหตุโดยปัจจัยได้อย่างนี้ไม่มากก็น้อยนะ ความคิดว่าตัวกูของกูนี่มันเกิดมาจากไอ้ความคิดว่าตัวกูของกูที่เกิดก่อน มาเป็นลำดับ ดังนั้นเรื่อง เวียนว่ายตายเกิดในพุทธศาสนาเนี่ยมันจึงแปลกออกไป โดยเหตุมีอวิชชามี ตัณหามีอุปาทานก็เกิดตัวกูเกิดดับเกิดดับวันหนึ่งได้มากมาย เป็นการเวียนว่ายตายเกิดอย่างเห็นชัด อย่างไม่ต้องเชื่อ ผู้อื่นไม่ต้องเดาไม่ต้องคาดคะเนมันเห็นชัด เห็นชัดทั้งที่มันเกิดขึ้นมา แต่เห็นชัดทั้งที่มันเป็นปัจจัยแก่กันและกัน ความคิดว่าตัวตนของครั้งนี้มันเนื่องไปถึงไง จะเกิดความคิดว่าตัวตนครั้งต่อไปครั้งต่อไปด้วย เรามีความเวียนว่ายตายเกิดชนิดที่เห็นชัด เป็นสันทิฏฐิโก ส่วนอย่างนู้นมันต้องว่าตามเขาว่า ว่าคนเดียวกันด้วยแล้วคนเดียวไปเกิดด้วยมันก็กลายเป็นเรื่องมีตัวตน พวกที่ถืออย่างนั้นก็ต้องเลยไปมีตัวตนไปมีตัวตนที่หยุดเวียนว่ายตายเกิด แบบหนึ่ง ไปอยู่เป็น ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอะ ไปอยู่อย่างชนิดที่เป็นบรมสุข ส่วนตัวตนเวียนว่ายตายเกิดแห่งตัวตนในพุทธศาสนานี่มันก็ ไม่มีตัวตนนี่ตัวตนเป็นเพียงความคิดเขลาๆโง่ๆความเข้าใจผิดเกิดเป็นตัวตน นั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำลายเสีย จิตไม่มีความรู้สึกว่าตัวตนจิตไม่มีความทุกข์เลยก็พอแล้วก็เหลืออยู่แต่จิตที่ไม่มีความทุกข์เลย จนกว่ามันจะหมดเหตุหมดปัจจัยดับไปเช่นร่างกายมันดับไปจิตมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้มันก็พลอยสลายไป แล้วก็ไม่ต้องพูดว่าไปไหน เหมือนกับตะเกียงดับเนี่ยไม่มีใครบอกได้ว่าไฟของตะเกียงนั้นมันไปไหน จิตที่หมดเหตุหมดปัจจัย ไม่มีที่ตั้งที่อาศัยแล้วมันก็ดับ เหมือนตะเกียงที่ดับที่ไม่มีใครบอกได้ว่ามันไปไหน นี่ความหลุดพ้นสูงสุดของเรามันจึงอยู่ที่ความดับสนิทไม่มีอะไรเหลือ ส่วนของพวกที่เชื่อเวียนว่ายตายเกิดแบบมีตัวตนมันก็ต้องไปมีตัวตน เป็นโลกเป็นอะไรไปตามเรื่องซึ่งไปดูไม่ได้ก็ได้แต่บอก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 กันมาอย่างนั้นเอง พุทธบริษัทมีความรู้เรื่องเวียนว่ายตายเกิดให้ดีๆ ให้เป็นแบบของพุทธบริษัท ทีนี้แบบที่ถือกันอยู่อย่างนั้นมันก็มีเข้ามาเป็นวัฒนธรรม จากประเทศอินเดียเข้ามาในเมืองไทยในเมืองไทยก็มีเวียนว่ายตายเกิดแบบนั้น มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คนที่ตายไปแล้ว หรือให้ตัวเองที่จะตายต่อไป มันก็ต้องปรับความเข้าใจกันให้ดีๆว่ามันพูดกันคนละทีคนละชั้น ความรู้ของพุทธศาสนาต้องการจะให้หมดตัวตน ความรู้ของพวกหนึ่งมันต้องการ ความรู้ที่จะทำให้มีตัวตนอันถาวรตัวตนอันถาวร ซึ่งเขาเรียกว่าปรมาตมันหรือเรียกอะไร กันแปลกๆนะชื่อแปลกๆแต่หมายความว่ามีตัวตนอันถาวร ก็เป็นที่พอใจสิมันพูดเป็นลักษณะบวกนี่มันได้ คนก็พอใจกัน เป็นส่วนมาก ถ้าพูดในลักษณะที่ว่า ไม่บวก ไม่ลบไม่บวก แล้วแต่อิทัปปัจจยตาอย่างนี้ คนฉลาดเท่านั้นที่จะพอใจได้คนไม่ฉลาดไม่อาจจะพอใจความ รู้หรือคำสอนเรื่องอิทัปปัจจยตา แต่พุทธบริษัทมีหลักเป็นเรื่องอิทัปปัจจยตา ขอให้ กำหนดไว้ดีๆ ในการเป็นไปตามกระแสแห่งอิทัปปัจจยตา บางทีมันโง่ขึ้นมา หลงยึดถือบางสิ่งบางอย่างว่าตัวตนเป็นอย่างนั้น มันก็เลยมีตัวตน แล้วก็เป็นความทุกข์ ก็เลย สังเกตเห็น ก็อยากจะหยุดเสียอยากจะเลิกเสีย จึงศึกษาและปฏิบัติเพื่อดับความคิดผิดๆนี่เสียไม่ให้เกิดความคิดเป็นตัวตน ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเพราะว่ามันไม่มีตัวตน เกิดแก่เจ็บตายเป็นของร่างกายล้วนๆไม่ใช่ของตัวตนไม่ใช่ของตัวกู ให้เกิดแก่เจ็บตายเป็นของร่างกายล้วนๆตามธรรมชาติเหมือนกับต้นไม้ต้นไม้นี่มันก็เกิดแก่เจ็บตาย อย่างนี้มันก็ไม่ต้องมีความทุกข์เพราะเกิดแก่เจ็บตาย เพราะมีความรู้เรื่องนี้จึงพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย ได้แก่ความรู้เรื่องไม่มีตัวตนไม่มีของตนนั่นแหละ จึงได้พ้นจาก ความเกิดแก่เจ็บตาย หมายความว่าความเกิดแก่เจ็บตายไม่ทำให้เป็นทุกข์ได้ไม่มาทำให้เป็นทุกข์ได้ เรียกว่าพ้นอำนาจความเกิดแก่เจ็บตาย ที่จะไม่ให้ร่างกายแก่เจ็บตายนั่นเป็นไปไม่ได้มันเป็นธรรมชาติมันเป็นส่วนของร่างกาย ซึ่งไม่ใช่ตัวกู ส่วนตัวกูนั้นเป็นความคิดโง่เขลาที่ทำให้เกิดขึ้นมาเป็นตัวกู แล้วไปยึดเอาไอ้เกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของกูมันก็ได้มีความทุกข์สมน้ำหน้ามันเพราะมันโง่ถึงขนาดนั้น ถ้ามองเห็นเรื่องไม่มีตัวกูไม่มีตัวตนมันก็ไม่ต้องเอาเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของตน นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านจึงได้ตรัสว่าถ้าได้อาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรแล้วสัตว์ทั้งหลายจะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งขอร้องให้ช่วยกัน นึกคิดศึกษาหรือสวดมนต์ภาวนาไว้ด้วยว่า พ้นได้จากการเกิดแก่เจ็บตายเพราะมีพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตร เป็นผู้สอนให้รู้ว่าไม่มีตัวตนไม่มีตัวตน จิตที่ไม่มีตัวตนก็พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย